สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็มาดูรถไถกันหน่อยแล้วกันนะครับรถไถซิ่งครับมาดูมิชลินก่อนแล้วกัน สองตัวข้างหลัง หรือ นี่ครับดูท่อครับ ดูหูดูกรองครับดูกรอง <laughs> โอ้โหดูท่อครับทุกคนน่าจะเป็น เอฟ ซี นังทวันครับผม นี่ครับกินขาดแล้ว นี่ครับท่อครับผมอือหืออลังการงานโชว์ โอ้โหมี มีบังฝุ่นด้วยครับบังฝุ่นด้านหน้าครับผม นี่ มีไฟด้วยสปอตไลท์อย่างเท่ โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับผม สปอตไลท์กินขาดแล้ว
อะไรพี่น้อง
แค่สปอตไลท์อะกินขาดแล้วครับทุกคน น่าจะเป็น เอฟ ซี นังทวันครับผม นี่ครับนังทวันก็กำลังตั้งจอครับผมเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะครับ นี่ก็รีวิว รถไถก่อน ดูยางครับ ยางก็โอเคครับผม ดูท่อกินขาดแล้วครับผมนี่ ยังได้นะ แจ๋วเลยครับผม ประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปต่อไปครับ